โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ ไอ SYP Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมอ่า PUBG Mobile นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิด เอ่อกล่องกันดูนะครับ เป้าหมายของเราก็ จะเป็น เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งนะครับ แล้วมาดูกันนะว่าวันนี้พี่จะเปิดได้ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งหรือเปล่านะครับผม เทคนิคนะครับที่จะใช้เปิด กล่องนะครับ วันนี้จะ ไม่เปิด ทีละสิบกล่องนะครับ จะเปิดเป็นทีละกล่องนะ อันนี้พี่ก็มีกล่อง ผมก็มีกล่องเขียวอยู่ประมาณยี่สิบหกกล่องนะครับ แล้วก็กล่องขาวยี่สิบสามนะ คร่าวๆ แล้วก็กล่องทองประมาณสิบ สิบกล่องบวก ตอนนี้ก็เริ่มเปิดจากกล่องเขียวก่อนนะครับผมทีละกล่อง เปิดไปก่อนนะครับเรื่อยๆ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงไม่เปิดทีละสิบกล่องนะครับ ซึ่งผมเคยเปิดไปเอ่อทีละสิบกล่องอะ เกือบเป็นร้อยกล่องแล้วนะครับ มันไม่ได้เลยนะครับผมได้แต่ของเกลือๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วคลิปวันนี้นะ เราจะลองมาเปิดทีละกล่องดูนะ ดูดิว่าจะได้ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็เปิดกล่องเขียวไปก่อนนะครับ ยังไงกล่องเขียวของมันก็เกลืออยู่แล้วนะครับ เขาเรียกว่าเออเปิดเอาของเกลือๆออกมาก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เปิดกล่องเขียว ไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ ให้ทุกคนมาเปิดกล่องทหารนะครับผม เปิดไปเลยครับจนถึงเอ่อ เจ็ดพัน นะ แล้วเราค่อยไปเปิดกล่องขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับ อ้าว พี บี หมด ไม่ถึงละ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องขาวเลยนะครับกล่องขาวมีทั้งหมด ยี่สิบสาม กล่องนะ อันแรกก็เกลือแล้วนะครับ เหรียญก็ยังดี ก็พยายามกดข้ามด้วยนะครับผม แล้วก็ปล่อยไหลด้วยนะ กดข้ามบ้างปล่อยไหลบ้างนะครับ สลับกันไปสลับกันมานะ
A few moments later.
นี่ไงมาแล้ว เอ็ม โฟร์ น้ำแข็ง โอ้โห ตอนนี้ในที่สุดเราก็ได้มาสักทีนะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปหาท้ายมาอัพอีกนะครับผม โอ้โห ก็คือหาเรื่องเสียตังค์อีกแล้วนะครับผม ต้องเปิดหาท้ายอีกนะครับ เปิดไปก่อนนะครับ เรื่อยๆ ดูที่เผื่อทีมันออก จะให้มาอีกสักกระบอกไหม หน้ากาก แต่ผมคิดว่า เอ่อ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งออกแล้วของมันก็น่าจะให้มาอย่าง น่าจะเกินแล้วแหละ คิดว่าล่ะ แล้วก็จะกดข้ามแบบรัวๆเลยนะ ของอย่างเกลือเนี่ย ได้แต่เหรียญละ ตอนนี้ของก็เริ่มเกลือละ โอเคนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่ต้องการ เอ่อ จะหารายได้เสริมนะครับ หรือว่าหาเงินมาเติม อาร์ พี นะครับผม ก็สามารถดูคลิปในช่องผมได้นะครับ จะเป็นแอป แอปเกมนะครับ หารายได้เสริมนะ ก็ชิป หนึ่ง เอ็ม นะครับ ก็จะขายได้หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งล้านก็คือ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็สามารถเข้าไปศึกษากันได้นะครับผม ที่ในช่องเลยนะครับ ในช่องก็จะมีเอ่อเทคนิคหรือว่าแนวทางในการเล่นต่างๆนะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเอ่อหาเงินเติม อาร์ พี นะครับผม ก็สามารถดูคลิปในช่องผมได้เลยนะครับผม ก็บางคลิปนะครับผมก็อาจจะมีสุ่มแจก True Wallet นะครับผมไม่ก็ ห้าสิบ บาท ไม่ก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เผลอขายของซะเพลินนะ ก็เปิดกล่องทองแล้วนะ โอ้โห ได้ลูกเกี้ยงมาแค่อันเดียวเอง โอเค ตอนนี้ อาร์ พี เราเท่าไหร่ละ เก้าสิบสอง ก็ ที่ผมเติม อาร์ พี เนี่ย ก็ผมก็ได้เงินมาจากในเกม Royal Casino ทั้งนั้นเลยนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ